สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทุกท่านทางช่องน้องคำแพง channel เนาะ มื้อนี้กะเป็นวันพระวันออกพรรษาเนาะ เพ่นกับน้องคำแพงก็ได้ไปทำบุญที่วัดมาแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว เนี่ย รถอาเดือน หรือว่ารถเดือนสกาว ไปวัด ตอนขากลับยางแบนเนาะ เบิ่งเด้อ เพราะว่าเลขเดือนสกาวเข้าดีเนาะ หรือว่าเจ๊เดือนเข้าดีเนาะ พอแต่เพิ่นไปตอนไปบ่เป็นหยังเนาะ สภาพยังปกติดีอยู่ ขากลับยางแบน นี่เนาะ ทะเบียนรถเพิ่น <laughs> 3673 เนาะ 3673 ทะเบียนรถเจ๊เดือนสกาว เพราะว่าเพิ่นไปวัดเมื่อเช้ายังปกติดี เพราะว่ากลับมา พอขากลับเนาะ จากทำบุญแล้วกลับมากะยางแบนจ้ะ จักเพิ่นสิให้เลขกะบ่ฮู้เนาะ <laughs> เอาไปเอาเนาะ เบิ่งเอาเด้อ FC เพราะว่ามื้อนี้กะกับคำแพงก็ได้อยู่บ้านคือเก่าเนาะ มาถึงบ้านแล้วก็อยู่ประจำการอยู่ที่บ้านคือเก่าเนาะ บ่มีหยังหลาย ก็จะมาวางแนวทางฮานอยให้ FC คือเก่า นี่เดินบ้านตามกลางบ้าน เส้นทางผ่านหน้าบ้านเนาะ นั่นก็บ้านแม่หรือบ้านเจ๊แดงแล้ว นั่นก็บ้านเดือนสกาว นี่ก็บ้านเพนหรือว่าบ้านพี่พานเนาะ บ้านเลขที่ 234 นะ บ้านเลขที่ 234 บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย เงินทองโชคลาภบารมีนะ หน้าบ้านเพ่นก็จะประมาณนี้ล่ะ มีต้นไม้หลาย แต่หน้าบ้านแม่จะบ่มีเนาะ เพิ่นบ่ค่อยมัก แต่เพิ่นมักต้นไม้ ชอบต้นไม้ก็เลยอาจจะมีต้นไม้หลายแหน่จักหน่อย สระปลา ปลาสวยงาม ปลาหางนกยูง นี่นะ ข้างบ้าน หน้าบ้าน ต้นไม้กำลังขึ้นสวยงามเลยค่ะ FC นี่เนาะ ตามนี้นะค่ะ เดี๋ยวเพ่นก็จะพาไปหาน้องคำแพงต่อเนาะ วันนี้ดูอากาศครึ้มๆ นะ ฝนน่าจะตกนะเนาะ เนี่ย ดูฟ้าเมฆดำมาแล้ว น่าจะตก พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันบุญบ้าน บุญวัดบ้านเนาะ บุญออกพรรษา แม่ก็จะเป็นเจ้าภาพ หรือว่าเจ๊แดงก็จะเป็นเจ้าภาพคือเก่าเนาะ ส่วนวันที่ 21 ก็เป็นบุญทอด กฐินวัดป่าเนาะ วัดป่าพุทธรักษาวันที่ 21 เนาะ เพราะว่าเมื่อพรุ่งนี้ก็เป็นบุญทอดกฐินของวัดบ้านเนาะ แม่ก็จะเป็นเจ้าภาพทั้งสองวัดเนาะ ถ้าใครจะร่วมทำบุญก็ทักไปหาแม่หรือเจ๊แดงได้เด้อค่ะ ทำบุญด้วยกันเนาะ มีน้อยก็ทำน้อย ก็แล้วแต่ศรัทธาของคนเราเนาะ ของเราทุกคนเนาะ เราพร้อมที่จะทำแค่ไหน เรามีพอจะทำแค่ไหนก็ทำแค่นั้น ไม่ต้องไปทำเยอะ ถ้าเราไม่มีทำเยอะไปเราไม่มีกินก็เหมือนเดิมเนาะ นี่เนาะ น้องคำแพงเข้ามาในบ้านแล้ว น้องคำแพงใส่รองเท้าหนูจะไปไหนเหรอคะ นี่กับน้องไผ่เนาะ เพิ่นมายามเนาะ กะมื้ออื่นเพิ่นก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ น้องสะใภ้อยู่ที่ลาวนั่นแหละ เป็นคนลาวแหละ แต่เขามาทำงานเขาก็จะกลับแล้ว แต่ว่าเขามาแวะพักอยู่ที่นี่ก่อนเนาะ น้องสะใภ้แล้วก็หลานชายเนาะ เดี๋ยวก็ให้เขาพักผ่อนก่อนจัก 2-3 วันเนาะ ก็จะให้เขากลับ เขาอาจจะเหนื่อยนั่งรถมาไกลเนาะ หลานชาย หลานชาย ลูกน้องชายคนเล็กของเพนเองเนาะ คำแพง หนูกินนมโรงเรียนเหรอลูก คำแพงจ๋า จ้า ให้แม่บ่จ้า ขอบคุณจ้า อิหยังป้อนข้าวบ่ ป้อนขนม คำแพงจ๋า อ่ะ อีหล่ากินนมโรงเรียนเด้อลูก ลูกสิได้โตสูงๆ ใหญ่ๆ จะได้ฉลาด จะได้เรียนหนังสือเก่งๆ เด้อ อีหล่าเด้อ คำแพง วันนี้หนูจะให้แนวทางฮานอยพ่อพหัสใช่ไหม ขอให้แนวทางพ่อพหัสวันนี้เข้าปังๆ เด้อ เพราะว่าบ่ได้ให้มา 2 วันแล้วเนาะ เพราะว่าคำแพงไปไหนมา คำแพงไปวันเกิดพี่น็อตหรือพี่นนท์เนาะ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์มาเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสแล้วที่จะลงฮานอยให้ FC ทางช่องเนาะ ก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยเนาะ ให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ FC ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อจ้า นี่เนาะ ถ้าใครชอบฮานอยเนาะ เข้ามากดติดตามช่องน้องคำแพง Channel ได้เด้อจ้า เพราะว่าจะลงให้ทุกวันเนาะ ถ้าวันไหนติดขัดก็อาจจะไม่ได้ลงให้เด้อจ้า นี่เนาะ ล่าสามนอยของวันที่ 10 ตุลาคม 2565 เนาะ ล่าสามนอย วิ่งรูด 4 กับ 3 จับคู่ได้ที่ 40 41 42 30 32 31 เนาะ แล้วก็ 50 51 52 เนาะ วิ่งรูด 4 กับ 3 เน้นที่ 4 นอยปกติเด้อจ้า นี่เนาะ แคปหน้าจอเลยเด้อจ้า เพราะว่าไม่ได้ลงฮานอยให้ 2 วันแล้ว ขอโทษ FC ทุกท่านที่บ่ได้ลงให้เนาะ เพราะว่าพี่ประหัสขับรถทั้งวันทั้ง 2 วันเลย เลยไม่มีเวลาทำฮานอยให้เนาะ เข้าใจกันเด้อจ้า FC อย่าไปว่า อย่าว่าให้กันเด้อค่ะ ที่ว่าเฮ็ดงานบ่ได้เต็มที่เนาะ 2 วันแล้วบ่ได้ลง บ่ได้เฮ็ดหน้าที่เจ้าของเนาะ บ่ได้ลงตัวเลขแนวทางให้ FC เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องน้องคำแพงเด้อค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ นี่เนาะ ตัวเลขก็ตามนี้เด้อจ้า ชัดบ่จ้า ถ้าชัด ถ้าบ่ชัดก็บอกคอมเมนต์มาได้เด้อจ้า วันหน้าก็จะได้ปรับเปลี่ยนใหม่เนาะ อันไหนที่เฮ็ดบ่ถูก อันไหนที่เฮ็ดบ่ชัดก็บอกกันได้เด้อค่ะ ตำหนิติชมมาได้เด้อค่ะ บ่ว่ากันเนาะ นี่เนาะ ก็ไปเบิ่งน้องคำแพงต่อว่ากำลังเฮ็ดหยังอยู่อ้าย น้องคำแพงทำอะไรอยู่นี่อีกแล้ว น้องคำแพงได้ 9 เดือนกว่าแล้ว น้องคำแพง พ่อประหัสไปไหนลูก พ่อประหัสไปทำงานแล้วเนาะ ฝาก FC ทุกท่านทางช่อง ให้กำลังใจ กดเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องพหัสแฟมิลี่ด้วยเด้อ เพราะว่าเลขลาว หวยลาวพัฒนาจะลงทางช่องพหัสแฟมิลี่ให้นะคะ ส่วนหวยใหญ่หรือรัฐบาลไทยก็ไปติดตามที่ช่องพหัส channel แล้วก็พหัสคนเดิมเนาะ หวยใหญ่หวยรัฐบาลไทยก็เข้าไปกดติดตาม ช่องพหัสแฟมิลี่ พหัส channel แล้วก็พหัสคนเดิมเนาะ ส่วนหวยลาวพัฒนาก็ช่องพหัสแฟมิลี่เนาะ ส่วนฮานอยก็ช่องน้องคำแพง channel เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทุกช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เข้าทั้งสามนอยเด้อค่ะ เพราะว่าไม่ได้ให้ลงให้ 2 วันเนาะ ก็วันนี้ค่ะ ลงวันนี้ไปก็ให้ปังๆ เด้อค่ะเนาะ ทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะวันนี้เนาะ ขอให้ FC ทุกท่าน โชคโชคหมานหมาน เฮงเฮงรวยรวย เพราะว่าวันนี้เป็นวันดี เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีเนาะ บุญกุศลที่เราทำก็จะหนุนนำให้เรามีโชคมีลาภเนาะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ ตามนี้เด้อค่ะ FC คำแพง บ๊ายบายหน่อยลูก คำแพง บ๊ายบายให้แม่หน่อยจ้า บ๊ายบาย FC ให้แม่หน่อย บ๊ายบายน้อยๆ เด้อลูก น้อยๆ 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 เด้อคำแพง น้อยลูกสิล่มนะลูก น้อยๆ เอา บ๊ายบาย บ๊ายบายสวยๆ หน่อย เมื่อกี้ไม่สวยเลย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย คำแพง บ๊ายบาย คำแพง บ๊ายบายให้แม่หน่อย <laughs> ถ้าไม่บอกนะ จะทำดีขนาดเลย ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มาวางแนวทางให้ FC คือเก่า ก็ขอขอบคุณ FC แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า